สวัสดีค่ะวอชาเช่นะคะวันนี้เราเกม ซากุระเมตาค่ะวันนี้เรามาทำจอบ้านจอบ้านมันเดินได้ไหมอย่างทุกคน ใจเย็นๆก่อนนะทุกคน จอนบ้านแป๊บนึง จอนบ้านแป๊บนึงนะ จอนหน้าหนึ่งคืนหนึ่งคืนจริงๆ หนึ่งคืนนะทุกคนใจเย็นๆนะหนึ่งคืน โอเคให้แล้ว ทุกคนให้แล้วเป็นหนึ่งคนแล้วนะทุกคน นี่นะคะสมกรเองเลย บ้านนี้ไม่ค่อยสวย เอาไปเลย อันนี้สิบคะแนนพอ ไม่สวยเท่าไหร่ เต็มพันเกิน สมอจะจะเนี้ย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  อันนี้เป็นพันเนาะ ถ้าเป็นโรงแรมอะเป็นพันหมื่นล้านพันเลย อันนี้ไม่เคยเห็นโรงเรียน โปชั่นเลย อืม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 เชงชุนเชง นักเรียนเข้าได้ง่ายมาก นักเรียนชอบห้องเรียน อ่านักเรียนคนครูกลายเป็นเชฟแล้วนะ ทำไมนักเรียนคนไม่รู้ตัวตอนนั้นครูไล่คนออกไปนะ อย่า งอย อ้างใจนะคะ อยู่คนเดียวไหมคะ คุณเป็นใคร จับฉันทำไมอ่ะอ่ะยังไม่ทันได้อัดคลิปเลยแบตจะหมด โอ้ก็เรายังไม่ได้ทันจับคลิปแบตจะหมดเลยอ่ะโอ้คอมันเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เอง ต่อไปบ้านนี้อุ้ยให้ฟรี ให้สิบ ให้สิบเอ็ดคะแนนนะ สวยอยู่ ให้แบบหมื่นล้านพันอ่ะให้หมื่นล้านพัน เลย ไปไป อืม ขอข้าวหน่อยจ้า ตอนนี้เราได้รู้สึกได้เข้ามา ดีใจมากคนตัวใหญ่ได้เข้า ขออ๋อจ้าอ๋อจ้า อันนี้สวยอยู่นะ แต่มันมีเครื่องประตัด ขอขี่เป็ดสักหน่อยนึงนะ ขี่เป็ดไม่ได้จ้า นี่คืออะไรเครื่องของแมวเหรอ แล้วเครื่องของเป็ด อุ้ย มีเล่นให้ด้วยไปเล่นดีกว่า <laughs> เล่นสนุกกันในอยู่ ชินชินเชนชินชิน ชิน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 เชน เราร้องเพลงเฉยๆนะทุกคน ตอนนี้ขอดูแบตก่อนนะทุกคน และเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้จะอัดได้ไหมเนาะโนโน ไปซื้อรถกลับมาก่อนช่วยแจเลย อันนี้รถสวยมากเรากลับบ้านดีกว่า หนึ่งสองสามทำลายรถ โอ้ จะทำอย่างไงทีนี้รถพัน จะไปยังไง ใครก็ช่วยมาชนรถฉันหน่อย มาชนรถได้ไหมเป็นเริ่มหน่อย ไอ้ยืมรถที่เหม็นน้อยเสียว่ะ นะเต้นรอก็ได้ ชุมมากินยัง ไหนท่าเต้นอ๋อท่าเต้นอยู่นี่ตุ้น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  ฮิมฮิมฮิม ฮิมฮิม คนมันเต้นเก่งนะ จริงนี่ เต้นรอคนมาช่วย อืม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  หาช้างกลับไปสู่สภาพเหมือนเดิม เก่ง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 ทุกคนเราขอเอาอันนี้ออกก่อน ชิบ นี่มีคนชนรถแล้ว โอเค ตอนนี้ขอท่าเต้นก่อนนะก็อยากเต้น ตึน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 ชิมชิมชิม ชิมหน่อยนะ ฉันเป็นผู้เต้นเอาไงไงไงฉันเป็นผู้เต้นฉันเป็นผู้เต้นฉันเป็นผู้เต้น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 ฉันเต้นแบบไหนก็ได้ฉันเต้นแบบ เต้นปกติเต้นปกติ ฉันอยากเต้นปกติก็เลย ฉันอยากทำอะไรก็เรื่องของฉันเธอออกไปพี่ฟูฟูฟูเธอออกไปพี่ฟูฟูฟูเธอออกไปพี่ฟูฟูฟู เธอออกไปพี่ฟูฟู เธอออกไปพี่ฟูฟูฟูเธอออกไปเดี๋ยวนี้ยังนะเธอออกไปเดี๋ยวนี้ยังนะชุ่มชุ่มชุ่มเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ ชิมชุมชุมชุมเลยแกคะคะคะอะตุ๊ตุ๊ตุ๊ ตุ๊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 อะติ๊งติ๊งติ๊งเออเออเออ แบบนั้น ไข่มาเนี่ย จะเริ่มเต้นสบายอยู่เลย เอ้ยรถไขมาเนี่ยอืมรถนี้ใช่ไหมแค่เทเลย ไปจิ้มจิ้มจิ้มอ่ะยุ่มยุ่มยุ่มอ่ะยุ่ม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  ชีดชีดค่ะอืม แทนแทนแทนใครฉีดค่ะเป็นแม่คอมแม่มาบอกอ่ะชุบชุบชุบอ่ะชุบชุบชุบอ่ะชุบชุบชุบ ชิมชิมชิม ชิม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 จุบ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 แคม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 แน่แน่ เอ๊ะเต้นท่านี้ไม่สบายใจให้เขาดูแบบก่อน อืมอืมอะไรเออเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอ๊ะ อีกคิวค่ะ เอา เอ๊ะท่าเหมือนเดิม ไฟเจอร์ อะแกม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 เป็นฟงเงี้ย ผ้าดีๆไม่เต้นเนาะนิ้ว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  มีใครก็ได้พัดให้หน่อยใครก็ได้พัดให้หน่อย ให้พัดให้หน่อยพัดให้หน่อยใช่ ชึ่งชึ่งชึ่ง ชึ่งชึ่งชึ่งหาเต้นเต้น ใครเต้นเป็นเพราะนะนะ เออจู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 ชุนชุนชุน ชุนชุนจนจนจน จุปิจุปิจับปะจับปะ เนียกูยากูยากูจิ จุบจุบจิบบ๊ ในในในตาหนูเจียงตูเต้นตู ใครเต้นไปคอมไม่มาบอกเลย จิ้ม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 เฮ้เตเตแก ฮิว กระโดดด้วยกระโดดด้วยชิงชิงชิงเจ้า อันนี้ อันกินแกงเขียว อ๋อเขาวาร์ปมาเลยสุดน่ากลัวมาก อิชูนินมือมือเชฟ มิโซนินนยูซูนิ จนจินเจ ทอนจินเจ จิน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  เฮ้ยจักเอ๊ะ ไปแล้วเดี๋ยว เออ เขาบอกจะไปได้ อ่ะตึมตึมตึมอ่ะดึมดึมดึมแน่แค่แค่แค่เด้อเด้อเด้อ มาตึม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 โอ๊ยไม่ต้องเอารถกลับบ้านหรอก ไอ้จุงคิงจุงจุง ทุกคน เราลอยได้อย่างสบาย I pre and pretty cool. I love free nothing don't say I don't wanna go in. โอ้ยมาถึงโรงเรียนละ ไปโรงเรียนฮึบอืม teacher ใครมาสอน teacher ภาษาอังกฤษเย่เย่เย่อืมอย่าคิดว่าฉันเป็นคนภาษาอะไร เราเป็นภาษาเราเป็นครูภาษาอะไร คอมเมนต์มาหาเลย ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้เราพูดนะ ไม่ต้องให้เราพูด เอาอ้าวไปกดอะไรมั่วซั่ว โอ๊ย ออกก็ออกได้อยู่ I am free of people. I am free of he มาเติมน้ำมันค่ะ เอ๊ะ ได้ครับ ได้ครับอย่าบอกฉันไม่เติมน้ำมัน I am free of free ให้นะใครอยากไม่ลอยได้อย่าสบายอาจจะเป็นเซนะเซโอ้ยฉันยังกฎหมายอีก เดินได้เหรอ โอเคอ๋อคนนู้นว่าอย่าบอกว่าฉันเดินไม่ได้เยอะมาซื้อค่ะเออคนละไล่มาซื้อของค่ะเวลาฉันหิวฉันก็จะซื้อนี่แหละค่ะยำยำยำไปยาเอ้ยใครเนี่ยมาได้เลยตามสบายเลยชิงจิงชิงจิงชิงจิง I queen you singer no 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 ไม่งั้นไม่ทันแน่เราไปกันนั่นดีกว่าเออเขาอยากรอด้วยเออเอออ้าวทำไมมีแต่คนมองหน้าฉันเนี่ยเออสมมติว่าฉันรอได้อย่างปกติวิวคุณไม่กลัวหรอฮะ ไม่กลัวหรอกรักตามีจริง แต่คนไม่มีจริงหรอก จ้า จ้าลาซาด้ามีจริง บอกแล้วคนไม่มีจริงเหี่ยวเหนียวนะ เฮ้ยสวยแล้วขึ้นไปข้างบนทำยังไง ฮึบ กลับมากันนี่หน่อยนะซะหน่อย สวยแล้วท่านมัน มัน มันจะเป็นยังไงไปดูกัน เดี๋ยวอันนี้มันแรงเกินอ่ะ ฉันขอนั่นหน่อยอิบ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  เฮ้ยเธอ โอ้ยนั่นไงคน อืม อืมอืมอืม ใครเป็นใครเหรอ อืม เฮ้ยเขาลอยได้ไง วิ่งได้ตามสบายเลยนะนะ เย้ สนุก ปั๊บปั๊บปั๊บอืม เออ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 สวยแล้วเกลือ เออ เอ๊ะทำไมไม่ลอยตอนนี้อ่ะโอ้ย ก็ฉันไม่มีที่ลอยอ่ะ ฉันก็เลยมาลอยตรงหน้านี้ หน้าหนาวอายุหนาวหนาวอิสบายอ่ะ อืม เอ้ย เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว จึ๊บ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  มาเล่นอันนี้ฮะ โอเค เฮ้ยมันมานี่ไง มาเล่นตัวนี้ใจไงฮะ ฮิ โอ๊ยทำไมคนลอยเลย คนสมัยก่อนก็เขาไม่ลอย ทำไมตอนนี้เขาลอยนะ ยำยำ ทำไมตอนนี้ฉันลอยแล้วแล้วอ่ะนี่ นี่ฉันกลับมาเป็นปกติแล้ว โอ้ฉันกลับมาเป็นปกติโอ้ยขอดูแผลกันนะ เอออยากให้ลอยทุกคน เหลือสามเปอร์เซ็นต์ ขอดูก่อน ทำยังไงดี แล้วจะจบคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะลืมกดไลค์กดติดไม่พลาดคลิปมาจอช่อง Namcha Ai ch นะคะสำหรับก็ บ๊ายบายนะคนไม่เจอใหม่คลิปหน้านะ